สวัสดีครับ อยู่กันในเกม MEET Land Pro กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ ไม่ได้อัพคลิปมาหลายวันเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะ แต่ว่าก็ยังเล่นทุกวันนะครับเกมนี้ ก็มี มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาเยอะอยู่เหมือนกันนะในคลิปเก่าๆนะครับ เรื่องวิธีการเล่นหรืออะไรต่างๆนะครับ รวมถึงการสมัคร Wallet อะไรต่างๆด้วยนะ อย่าลืมนะครับว่า ซีด สิบสอง คำนั้นเนี่ยนะครับ ที่เวลาเราสมัครกระเป๋าเนี่ยนะครับ เราจะต้องเขาจะให้มาเนาะ เราจะต้องจดบันทึกซีดทั้ง สิบสอง คำนี้ห้ามหายเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าทุกๆครั้งที่มีการอัปเดตเกมนี้เนี่ยนะครับ จำเป็นจะต้องใช้ตลอดนะครับ จะต้องกรอกตลอดนะ โอเค อ่ะ กลับมาอยู่กันในเกมของเรากันบ้าง เอ่อ ตอนนี้นะครับ ผมเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เหรียญอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย กว่าละนะครับ เอ็ม เอส ที เนาะ ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะถอนตอนพันเหรียญนะครับ เดี๋ยวตอนพันเหรียญเนี่ยที่จะถอนเนี่ยนะครับ จะอัดคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆแหละนะครับ เพราะว่าบางคนก็เพิ่งมาเล่นใหม่ บางคนก็เลิกเล่นไปแล้วก็มีนะครับ แล้วก็เอ่อกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆเนาะนะครับ สู้ๆนะ เพราะว่าผมก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เล่นทุกๆวันนั่นแหละ สะสมไปเรื่อยมันก็ได้เองนะครับ หนึ่งพัน นะ คิดว่าน่าจะ น่าจะประมาณวันเสาร์นี้แหละนะครับ น่าจะได้ประมาณ หนึ่งพัน เหรียญเนาะ เกมนี้เล่นมานานแล้วล่ะ เล่นมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอครบหนึ่งปีเนาะ ไม่แน่ใจว่าครบหนึ่งปีแล้วเกมนี้จะมีอัปเดตอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ จริงๆเกมนี้เล่นง่ายนะ ไม่ต้องสอนอะไรเลยนะครับ ยิ่งวันยิ่งยิ่งรู้สึกว่าสนุกด้วย เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเข้ามาใหม่เนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยเกมเนี่ยมันมีอะไรเยอะขึ้นนะ เยอะขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนเนี่ยนะครับ คือเล่นกันเลเวลกันยังยังไม่สูงขนาดนี้เนาะ มันก็ยังมีฟังก์ชันอะไรที่ยังไม่เยอะขนาดนี้นะครับ แม้แต่ตัวสิ่งก่อสร้างเองก็ยังไม่ได้ขยายใหญ่ใหญ่เท่านี้นะครับ แต่แต่ตอนนี้ณปัจจุบันนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างมาไกลพอสมควรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เขามาเล่นใหม่ๆเนี่ยจะรู้สึกว่าโอ้มีอะไรหลายๆอย่างให้ทำนะ สนุกดีครับเกมนี้ นะครับ แล้วก็เป็นเกมที่ เออเหรียญได้ ดีเกมหนึ่งนะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ไม่มีอะไรครับ เพิ่งจะตัด เอ่อ ห้าทุ่มมาก็ได้ ได้สายฟ้าเพิ่มนะ เออ เพื่อนๆคนไหนที่เล่นแล้วก็ได้กล่องเนี่ย สะสมกล่องครบสี่กล่องแล้ว คือมันจะให้สะสมได้สูงสุดครบสี่กล่องนะครับ แล้วสมมติว่า เราเปิด เหมือนแบบว่าเรา เราเล่นๆไปอย่างเงี้ย แล้วเราได้กล่องที่ห้าเพิ่มเข้ามา มันจะไม่สะสมมาอยู่ตรงนี้นะ คือพูดง่ายๆคือได้มาแล้วได้ฟรีไปเลย คือหายไปเลยอะนะครับ อย่างตอนของผมเนี่ยได้กล่องพวกนี้มันคือกล่องเลเวลสองนะ บางครั้งเนี่ย อย่างเงี้ย เราต้องรอเวลาใช่ไหม รอเวลากว่าจะได้เปิดกล่องเนี่ย นะครับ มันก็สะสมสูงสุดได้แค่สี่ใบอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วบางครั้งเนี่ยเราเล่นๆไปน่ะ เราได้กล่อง ระดับเลเวลสามมาอย่างเงี้ย แล้วปรากฏมัน <laughs> มันเก็บไม่ได้เนี่ย อันนี้เสียดายมากเลยนะ กล่องเลเวลสามก็จะได้ของดีขึ้นนะ อันนี้บอกไว้เผื่อเพื่อนๆบางคนไม่รู้นะครับสะสม แล้วก็มีบางคนถามว่า เออ ทำไมไม่ได้กล่องเลยอะเล่นยังไงถึง ถึงจะได้กล่อง อ่า อยู่ที่ค่าลักครับ ต้องอัพค่าลักเนี่ย เดี๋ยวค่าลัก เข้าไปที่ตัวละครของเราเนาะ ค่าลักเนี่ย อยู่ตรงนี้นะ จริงๆ อย่างของผมเนี่ย อัพไปค่าลักรวมแล้วประมาณ สามสิบ เนี่ย ก็ได้กล่องตลอดเลยนะ แล้วก็เปิดมาก็ ก็ดีบ้างไม่ดีบ้างก็แล้วแต่นะครับ แต่ก็อัพประมาณนี้ก็โอเคครับ จริงๆ เริ่มได้กล่องประมาณเล เออ ประมาณลัก น่าจะถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณ สิบสอง นะครับ อัพไปประมาณ สิบสอง เนี่ย ก็น่าจะได้ เริ่มได้กล่องแล้ว แต่ว่ามันเป็นกล่องเลเวลหนึ่งนะ กล่องเลเวลสองก็ดีครับ มันจะได้ เอ่อ ได้ สมมุติว่าเราเปิดได้ gem ใช่ไหม มันจะได้ทีละสอง gem เลย นะครับ เอาไปขายได้ก็โอเคอยู่เนาะ อันนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆครับ เล่นไปก็รอเวลารอ เอ่อ สะสมเหรียญไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะ อาจจะเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ น่าจะ น่าจะได้เหรียญครบ หนึ่งพัน นะ แต่เดาว่าน่าจะเป็นวันอาทิตย์แหละ นะครับ เดี๋ยววันอาทิตย์มา มาอัปเดตอีกทีหนึ่งเนาะ โอเค อะ เมื่อเราได้สายฟ้ามาแล้วก็ใช้สักหน่อยนึงแล้วกัน นะครับ อันไหนดี อันนี้แล้วกันเนาะ ได้ เอ่อ เก็บแครอทอีก แปด ชิ้น นะครับ ขอจากเพื่อนก็ได้นะ แต่ว่าขี้เกียจขอละนะครับ ก็เก็บเลยแล้วกัน เนาะ โอเค แครอทอีกแปดชิ้น ใส่เข้าไปเลยครับ กด send ครับ ปึ๊บ เห็นไหม ได้ละ สายฟ้าตัดไป ศูนย์จุดหก นะครับ เนี่ยได้กล่องมาแล้วเห็นไหม ได้กล่องมาแล้วแต่มันเก็บไม่ได้ไง เพราะว่ามันเต็มแล้วอะ ช่องมันเต็ม นะครับ เนี่ยเข้าไปดูได้ เนี่ยเห็นไหม มันคือกล่องอันเดิมเนี่ยอันเนี้ยนะครับ โอเค อ่ะ ปลูกพืชแล้วกันนะครับ คงไม่มีอะไรนะ คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรนะ อาจจะมาแค่สั้นๆนะครับ เล่นให้ดูเฉยๆเนาะ Family เป็นยังไง อ่ะ ไปดู Family กันบ้าง Family ตอนนี้นะครับ รับได้ทั้งหมด สามสิบห้า คนนะครับ ตอนนี้มีแล้ว สามสิบสาม คนเนาะ แล้วก็อันดับไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ดีใจมากเลย ตอนนี้อันดับอยู่ที่ สิบห้า แล้วนะ นะครับ ตั้งแต่เปิดมาเนาะ อย่าดูได้ ดูอันดับนะ ถ้าอันดับเป็น weekly เนี่ย ตอนนี้อยู่อันดับ เจ็ด เลยนะ ถือว่า ถือว่าเยี่ยมทีเดียวนะ อันดับ เจ็ด เลยนะ หนึ่งเดียวของไทยนะที่ติด ท็อป สิบ นะครับ เพื่อนๆก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้เนาะ คนไทยนะครับ ยังมีอีก สองที่ที่ว่าง ส่วน ranking ทั้งหมดนะครับ อยู่อันดับ สิบห้า นะ แต่อันดับ สิบห้า เนี่ยดูแล้วก็น่าจะไต่ได้ขึ้นได้เรื่อยๆแหละ เพราะว่าดูแล้ว เออ อย่างอันดับ สิบสี่ เนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปไหนเนาะ เขาก็ คือคะแนนเขาไม่ค่อยขยับเท่าไหร่อ่ะนะครับ ของเราช่วยกันดีนะ คะแนน Activity ตรงนี้นะครับ ได้มาจากเพื่อนๆทำกิจกรรมนั่นแหละนะครับ ช่วยกัน ส่งของ นะครับ ส่งของให้กันช่วยเหลือกัน หรือว่าทำภารกิจนะครับ เราก็จะได้แต้มตรงนี้มานะครับ ช่วยๆกันเนาะ แต่ว่าเน้นหนักจริงๆเนี่ยก็คือแต้มที่ช่วยเหลือกันนั่นแหละนะครับ จะทำให้ได้แต้มเยอะหน่อย นะครับ วันหนึ่งก็ได้สักร้อยแต้มก็พอครับ เพราะว่าเวลาเราได้ร้อยแต้มเนี่ยนะครับ นะครับ ตรงนี้นะ เรา เราจะได้แต้มตรงนี้เนาะ คือแต่ว่า daily คือตรงนี้นะ ถ้าเราได้ร้อยเนี่ย เราจะได้ เราสามารถที่จะ เคลม salary ได้นะครับ เราก็จะได้ ได้เงินมาฟรีๆเลยแหละ นะครับ โอเค ถามว่าเงินสำคัญไหม เงินสำคัญนะ <laughs> เพราะว่าหลังๆเนี่ยแพงมากเลยนะ เนี่ยยัง อ๋อ อันนี้พอดีมันดูไม่ได้เนาะ เปิดแต่ละอันเนี่ยใช้เงินเยอะมากเลยนะครับ หลายหมื่นเลยนะ ต้องสะสมนะครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะคลิปนี้นะครับ คงไม่มีอะไรเลยนะครับ มาแค่ชวนเพื่อนๆไปดูคลิปถัดไปเฉยๆนะครับ คลิปถัดไปเนี่ยน่าจะประมาณสักวันอาทิตย์นะครับ น่าจะมาอัพให้ ก็รอลุ้นนะครับว่าให้เหรียญตัวนี้นะครับ ครบ หนึ่งพัน นะครับ ถ้าครบ หนึ่งพัน แล้วก็จะถอนแล้วนะครับ เป็นครั้งแรกที่สะสมเยอะขนาดนี้นะ ปกติก็ สองร้อย ก็ถอนแล้วนะครับ รอบนี้ก็รอเวลาหน่อยนะครับ โอเค งั้นคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ